สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านที่ภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเท่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาจนถึง สิบห้า พฤศจิกา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่ตุลจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวยังทับลัคน์ดาวเป็นเกษตร ทำให้คุณมีความเป็นตัวของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูงเอาแต่ใจตัวเองพฤหัสบดีเจ้าเรือนอริเล็งลัคน์เล็งศุกร์ตนุลักษ์ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคนะทำให้คุณก็โชคดีทำอะไรเป็นเงินเป็นทองมีความคิดนอกกรอบคิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเกตและมฤตยูอยู่ที่เรือนศุกร์ในภพมรณะคุณจะมีความเด็ดเดี่ยวตัดสินใจอะไรเด็ดขาดแต่บางทีการตัดสินใจของคุณก็ขาดเหตุผลรองรับเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นระวังความคิดระวังการตัดสินใจด้วยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะทำให้คุณมีเซนส์แม่นคาดการอะไรไม่ค่อยพลาดแต่ก็จะมีอุปสรรคหลายอย่างมีความกดดันในชีวิตคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเรื่องเจ็บไข้ไม่สบายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวระวังโรคเก่ากำเริบ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาดาวศุกร์ดาวประจำตัวเข้าพบการเงินดาวเป็นประเป็นคนมุ่งมั่นในการหาเงินนะหาเงินได้แต่คุณก็จะใช้เงินเก่ง คุณหาความสามารถพิเศษหาพรสวรรค์ในตัวคุณให้เจอนะมันสามารถที่จะนำไปทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เพิ่มได้ ในด้านการงาน เรื่องงานเดือนนี้คุณอาจจะเจองานยากๆนะงานที่มีคู่แข่งงานที่ท้าทายความสามารถงานเร่งงานด่วนงานที่ต้องแข่งกับเวลาเดือนนี้คุณต้องเป็นนักแก้ปัญหาแต่ยิ่งคุณแก้ปัญหามากเท่าไหร่โอกาสที่คุณจะรับทรัพย์ก็มากเท่านั้น คุณหางานเก่งมีความคิดมีไอเดียแปลกใหม่กล้าได้กล้าเสียในการทำธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีโชคในเรื่องของงานคุณที่จะทำการซื้อขายบ้านที่ดินยวดยานพาหนะต่างๆได้ผลดีมีกำไร มีโชคจากการเสี่ยงมีโอกาสได้เดินทางบ่อยๆหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานคุณอาจจะทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วนก็ประสบความสำเร็จได้ ในด้านการเงินดาวอังคารดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารดาวการเงินของคุณเป็นเกษตร เดือนนี้เป็นดาวที่ชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆนะ ตัวคุณเป็นเกษตร ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตร เป็นเดือนที่คุณจะมีความมั่นคงทางการเงิน หาเงินเก่ง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จสร้างรายได้จากกิจการของตัวคุณเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านส่วนคุณที่ทำงานประจำคุณก็จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีรายได้ดี นอกจากคุณจะหาเงินเก่งแล้วก็ยังมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาด้วย อาจจะได้รับมรดก ได้เงินที่ไม่คาดฝัน ได้เงินจากความตายความสิ้นสุด หรือว่าได้รับส่วนแบ่งผลกำไรจากการร่วมหุ้นลงทุน ยังมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ตัวคุณเองก็จะมีกลยุทธ์ในการทำมาหากินทำให้ได้ผลกำไรเพิ่ม ส่วนในด้านค่าใช้จ่ายนะ ก็ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายมากอยู่ อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยได้ มีเรื่องให้ต้องเสียเงินหมดเงินเพราะคนอื่น หรือว่าคุณจะหมดเงินไปกับเรื่องไร้สาระ ระวังในเรื่องของบุตรหลานบริวารจะทำให้คุณเสียเงิน หรือว่าสร้างหนี้สินให้ทำให้คุณต้องตามใช้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ปวดหัว วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ดาวอังคารดาวการเงินเข้าภพสหัชชะ คุณจะมีช่องทางในการหาเงินแบบไม่เปิดเผย หรือว่าได้เงินจากการค้าขายทางอินเทอร์เน็ต ค้าขายกับชาวต่างชาติ หรือว่าไปทำมาหากินยังต่างถิ่นต่างแดน การเจรจาติดต่อธุรกิจการงานทำได้ดีนะ มีความสำเร็จ มีรายได้จากสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เป็นตัวกลางนายหน้าตัวแทนก็ทำได้ดี ในด้านความรัก ดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองอยู่ที่ภพการเงิน ดาวเป็นเกษตร แต่ว่าไปมีพฤหัสเจ้าเรือนอริอยู่ในภพปัตตนิ คุณที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย คนรักคู่ครองของคุณหาเงินเก่ง มุ่งมั่นในการหาเงิน แต่ที่ไม่ดีคือมีอังคารไปจรร่วมอาทิตย์ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูร้ายๆ คู่แตกหัก ทำให้คนรักคู่ครองของคุณค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปจู้จี้จุกจิกกับเขาเยอะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เรื่องเพื่อนอย่าไปเยอะใส่เขานะ เดี๋ยวเขาเยอะใส่กลับมาแล้วคุณจะเหงา ส่วนคุณที่ทำธุรกิจมีหุ้นส่วนมีการเซ็นสัญญาอาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะ มันมีโอกาสที่คุณจะเสียเงินให้กับหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือเสียเงินเพราะผิดสัญญาได้ ส่วนคนโสดคนที่เข้ามา ค่อนข้างมีฐานะนะ แต่ว่าเจ้าอารมณ์นิดนึง คนที่เข้ามาอาจจะหวังผลประโยชน์หรือเงินทองเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ เพราะฉะนั้นคบใครคุณยังต้องระวังนะ ดูให้ดี บางคนผู้ใหญ่ก็อาจจะกีดกันไม่เห็นด้วยกับความรักของคุณ บางคู่ชีวิตรักของคุณก็มักจะมีปัญหา มีปากเสียง มีความไม่เข้าใจ ยิ่งถ้าคุณไม่ใช้เหตุผลยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิเข้าภพสหัชชะ คุณจะได้พบเจอคนรักคู่ครองโดยบังเอิญเจอกันระหว่างการเดินทางหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้นไปเป็นแฟนก็ได้ เพื่อนแฟนของคุณจะเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นที่ปรึกษาในเรื่องต่างๆนะคุณเองก็ชอบความสัมพันธ์ที่พัฒนาแบบช้าๆมากกว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบรวดเร็วจู่โจม นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า